รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะประสบการณ์และการเรียนรู้จากของจริง สถานที่จริง คนจริงๆ ไม่ใช่ความรู้ที่อ่านจากภายในตำรา หรือในห้องเรียนเพียงเท่านั้น แต่การเรียนรู้ที่แท้จริง ย่อมเกิดจากการได้สัมผัส ลงมือทำ แลกเปลี่ยนพูดคุย เป็นความรู้เชิงประจักษ์ ที่เห็นได้ชัดยิ่งกว่าการได้อ่าน หรือฟังต่อๆกันมา นี่คือวัตถุประสงค์ของโครงการรากแก้วศาสนทายาทที่ให้โอกาสน้องๆสามเณรที่ได้เข้ามาบวชในช่วงเวลา 16 วัน เก็บตัวฝึกฝนบ่มเพาะ ประสบการณ์และทักษะชีวิต อยู่ที่วัดสุวรรณมาศมงคล อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้วของการมาอยู่ฝึกตนที่นี่ น้องๆสามเณรแต่ละรูปต่างผ่านช่วงเวลาต่างๆนานามาพร้อมกัน เราลองไปฟังความคิดเห็นของน้องๆทั้ง 8 รูปกันครับ ว่าตลอด 14 วันที่ผ่านมานี้ น้องๆได้อะไรกันไปบ้าง
ผมได้ความรู้หลายอย่างเลยครับ การซักผ้า การห่มจีวร การปลูกต้นไม้ การก่อเจดีย์ทราย แล้วก็อีกเยอะครับผมเปลี่ยนแปลงในเรื่อง การงอแงครับ ปกติผมตื่นมาผมจะเล่นเกมเลย แต่นี่ไม่มีมือถือ แทนที่ผมจะไปเล่นกับเพื่อน ผมกลับส่งน้ำเพราะเนื่องจากมันเป็นหน้าที่ตัวเองครับ ส่วนใหญ่นิสัยของผมก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับ ส่วนใหญ่แต่บางส่วนก็พัฒนาขึ้นครับ ประเภทแบบมารยาทคอยช่วยเหลือคนอื่นนะครับ การบวช การบวชมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นเพราะการบวชอะ ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์เฉพาะ คนที่สมบูรณ์ ตาบอดข้างนึงก็ไม่เป็นไรหูหนวกข้างนึงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดแบบ ตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็หูหนวกทั้งสองข้างมันจะไม่ได้ เพราะเนื่องจากร่างกายไม่สมบูรณ์ครับ ธรรมะจากการบวชก็คือ เราได้ความรู้มากมายที่ เรายังไม่รู้
ก็ได้ข้อคิดหลายอย่าง แล้วก็ได้ความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาหลายเรื่องที่ยังไม่ได้รู้ครับ ก็รู้สึกรู้จักในการคิดก่อนพูดมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น ทำอะไรรอบคอบมากขึ้นครับ อย่างเช่นเรื่องอารมณ์ผมก็ควบคุมให้ ดีขึ้นได้ครับ ผมเป็นคนโมโหง่ายครับ แต่ว่าตอนที่มาบวชเนี่ยผมก็ ไม่ได้โมโหสักครั้งเลยครับ ก็เอามาปรับปรุงแก้ไขสิ่ง ที่ผม ผิดพลาดไปตอนที่ก่อนบวช แล้วก็ทำให้พฤติกรรมในหลาย ๆ ด้านของผมดีขึ้น มองปัญหาให้เหมือนเม็ดทราย แม้มันจะมากมายแต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว เหมือนกับการที่เรามองปัญหาหลาย ๆ ปัญหาที่เข้ามาหาตัวเรา เป็นปัญหานิดเดียว ถ้าเราฝ่าฟันไปได้มันก็จะง่ายครับ
เออ ได้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาครับผมรู้ว่าพระเทวทัต โดนแผ่นดินดูดลงนรกแต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่ามียักษ์โดนแผ่นดินดูดลงนรกด้วยครับเพราะว่าทำร้ายพระอรหันต์ สมาธิเพิ่มขึ้นครับผมเพราะปกติเวลาผมนั่งผมจะชอบสั่นขาครับแต่ว่าพอมาบวชแล้วมันก็ต้อง กิริยามารยาทมันต้องสำรวมขึ้นครับผมครับปกติผมเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนถ้าผมอยากได้ผมก็ต้องได้อะครับแต่ว่าถ้ามาบวชแล้วผมก็ต้องใจเย็นลงครับ สังเกตให้มากขึ้นครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราไม่สังเกตให้มากขึ้น ถ้าเรา ไม่สังเกตมันก็จะไม่เห็นครับผม สิ่งที่ได้จากการบวช เราจะใช้อะไร ก็ทำให้เวลาแบบผมอยากได้อะไรผมก็จะรอคอยได้ครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอด
ก็ได้วินัยได้ทำด้วยตัวเองได้หลายอย่างครับก็กวาดบ้านถูอะไรก็พระอาจารย์ก็ฝึกให้แหละครับ ก็ผมรู้สึกว่าผมมีสมาธิในการอยู่นิ่งอยู่เฉยๆนั่งไม่ต้องแบบขยับนั่งกระดิกเท้าอะไรอย่างนี้ก็ผมก็มีสมาธิอะไรมากขึ้นครับ อย่างแรกก็สมาธิสั้นแบบนั่งอยู่ดีๆก็ต้องแบบเขย่าขาโยก ตัวเองแบบโอ้โหไม่ฟังใครแล้วก็ วันๆไม่ทำอะไรเลยครับก็นอนอย่างเดียว ตื่นไวขึ้นก็ทำอะไรด้วยตัวเองได้หลายอย่างเลยครับทำสมาธิหลายๆอย่างนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอน กวาดบ้านถูบ้านก็พระอาจารย์ก็สอนมาแล้วครับ ได้วินัยในการเดินการเข้าร่วมกับเพื่อนๆทำสมาธิอะไรหลายๆอย่างเลยครับ
เชื่อแบบถูกต้องแล้วก็เชื่อแบบผิดก็มี อย่างคำว่างมงายเนี่ยมาจากคำว่าเป็นการศรัทธาที่ผิด ผิดแล้วก็เลยทำให้เรางมงายเคยเห็นคนงมงายไหม
ไม่เคยเห็นครับเป็นยังไงครับพระอาจารย์
งมงายเราเคยเห็นคนที่ สมมติว่าเราง่ายๆเนี่ยคนงมงายที่คำว่างมงายนี่คือเชื่อแบบผิดเราเชื่อว่าต้นไม้เนี่ย สามารถที่จะบอกเลขเราได้อย่างเงี้ย เราเคยเห็นไหม
เคยเห็นครับที่เขาเอาแป้งไปถูๆตามต้นไม้ใช่ไหมครับพระอาจารย์
เราก็ไปถูด้วยหรือเปล่า
ไม่เคยครับพระอาจารย์
ไม่เคยนะเอาไปถูแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเอาไปถู
ถ้าเกิดตามที่เขาพูดกันก็คืออาจจะมีเห็นเป็นเลขใช่ไหมครับ
เห็นเป็นเลขแล้วเขาก็ไปซื้อ
หวย
ถ้าถูกเขาก็ว่าถือว่าต้นไม้นี่ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
นะก็ยกเอาต้นไม้เป็นที่พึ่งแล้วทีนี้
ครับผม
ทำไมเขาต้องไปเอาต้นไม้เป็นที่พึ่งเป็นสาธารณะเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับพระอาจารย์เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าคนเราเนี่ยต้องการที่พึ่งทางใจ ต้องการที่พึ่งไงทุกวันนี้คนเราเนี่ยมันไม่มีที่พึ่งอ่ะ ที่ไม่ยึดเหนี่ยวไม่มีที่มาให้ยึดอ่ะ คือเอาอะไรก็ได้ที่แบบเรา เราศรัทธาแล้วมันรู้สึกว่ามาช่วยหนุนให้เราดีขึ้นอ่ะ เขาก็คิดว่าต้นไม้ทำให้เขาดีขึ้นเขาก็ต้องเชื่อเขาเชื่อต้นไม้
ครับผม
เข้าใจไหม เหมือนบางทีเราคิดว่าอะไรมันดีกับเราอ่ะเอามาหนุนแต่อันนี้เป็นศรัทธาที่ไปในทางที่ผิด นะเป็นศรัทธาไปในทางที่ผิดเหมือนสามเณรเคยเชื่ออย่างผิดไหม เคยมีไหม
ก็ เคยเชื่อบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องดวงอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อเชื่อเรื่องดวงจริงๆเรื่องดวงเนี่ยจริงๆมันก็มีนะ จริงๆมันมีในคำสอนพระเจ้าด้วย การทายใจเป็นอัศจรรย์เนี่ย มีแต่ว่าพระเจ้าสรรเสริญเรื่องการ แสดงธรรมเป็นอัศจรรย์ คือเขาสรรเสริญเรื่องนี้มากกว่าไม่ใช่ไม่มีนะเหมือนเวลาเพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีวันมีเดือนปีเกิดที่ชัดเจนใช่ไหมโดยมากบุคลิกภาพหรือนิสัยมันก็จะประมาณนั้นแต่ว่าเขาให้เชื่อเรื่องการกระทำมากกว่า นะพุทธศาสนาสอนให้เชื่อ เรื่องการกระทำ สอนว่าทำยังไงก็ต้องได้ผลอย่างนั้นสอนว่าปลูกอะไรก็ได้ผลอย่างนั้น นะเรื่องการเชื่อพุทธศาสนา
แล้วความเชื่อทำให้เกิดความงมงายหรือเปล่าครับพระอาจารย์
ความเชื่อทำให้เกิดความก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้นี่แหละความเชื่อทำให้เกิดความงมงายใช่ไหม เอาจริงๆก็ใช่นะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่งมงายนะ จริงไหม
อ๋อจริงครับพระอาจารย์
ถ้าไม่เชื่อว่าเอ๊ะไม่เชื่อว่า สิ่งนี้มันศักดิ์สิทธิ์เคยเห็นแบบแปลกๆไหมที่คนไปไหว้ของแปลกๆอย่างพวกกล้วยอ่ะ กล้วยที่ มันออกแบบผลที่มันประหลาดอ่ะเคยเห็นไหม
เคยเห็นครับพระอาจารย์
คนไปไหว้สัตว์เดรัจฉานที่แบบว่าแปลกๆเคยเห็นไหม
เคยที่เป็นแบบสัตว์พิการไม่ครบใช่ไหมครับ
ใช่ ขนาดเอาจริงเราไม่ได้ว่า ไปดูถูกสัตว์ที่เป็นพิการนะ
ครับผม
ขนาดสัตว์เองยังไม่ครบ32ประการเลยเราเกิดมานี่ครบ32ประการทุกอย่างเราก็ยังไปไหว้ไปเชิดชู ใช่ไหมเพราะเราคิดว่า สิ่งนี้จะนำโชคมาให้แก่เรา เราก็เลยไปไหว้ขอโชคขอลาภจริงๆเราคนไทยเนี่ยนิยมขอไง ก็เลยแบบเชื่อแบบงมงายนิยมขอ เหมือนเราเคยขอไหมเอาจริงแล้ว
ก็
เคยอธิษฐานขอไหม
เคยครับ
ขอเรื่องอะไร
ก็ตอนสอบเข้าก็เคยมีขออยู่บ้างครับพระอาจารย์
ขอแล้วได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้แล้วก็คิดว่าการขอนี่เป็นผลไหม
ก็ผมว่าก็น่าจะมีส่วนหนึ่งหรือเปล่าครับ
เราคิดว่าเป็นผลเพราะว่าเป็นอะไร
น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นกำลังใจไง คนเราไม่มีกำลังใจใช่ไหมก็อยากจะเพิ่มกำลังใจคนไม่มีกำลังกายก็อยากเพิ่มกำลังกายนี่คือเรียกว่าเป็นกำลังใจพอเวลาเราขอปุ๊บใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ครับผม
ดีจังเลยรู้สึกว่ามั่นใจ เหมือนมีอะไรมายึดให้เราแบบมั่นใจ นะแต่ว่ามันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วมันสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำของเราเองถามจริงถ้าเราขอแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราจะสอบติดไหมเราอ่านหนังสือไหมก่อนสอบเนี่ย
อ่านช่วงนั้นก็อ่านเยอะเลยครับพระอาจารย์
อ่านเยอะเลยใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าขอนี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะนี่เห็นว่ามันสบายใจเนาะ
ครับผม
ขอเพื่อให้สบายใจส่วนมากคนจะเป็นอย่างนี้นะที่บอกว่า งมงายนี่คือ เพื่อหนุนความสบายใจของตัวเองโดยที่ไม่มีศรัทธาที่แบบแข็งแกร่งจริงก็คือ เชื่อแล้วก็นำไปศึกษาและนำไปดูแล้วก็นำไปปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงนะ
อ๋อเหมือนเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมครับ
อันนี้คือ ใช่เหมือนเป็นคือขอนี่คือคนขาดกำลังใจไง
อ๋อ
ทุกวันนี้สังเกตไหมว่าคนเราถ้าขาดกำลังใจจะทำยังไงอะ
ก็ต้องหาที่พึ่งทางจิตใจใช่ไหมครับ
หาที่พึ่งทางจิตใจบางทีก็ ด้วยความเชื่อก็ไปหาที่พึ่งที่ผิดไปเจอคนที่แบบ คือก็มันก็พูดไม่ได้นะเพราะว่าบางทีเราก็หลงอ่ะ ใช่ไหม มันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าชื่นชมและเชื่อ พอเชื่อไปสักพักก็หลง หลงก็คือใครมาพูดว่าสิ่งนี้ไม่ดีเนี่ยเราก็รู้สึกโกรธว่ามาบอกเราทำไม ถ้าเกิดว่าไม่ได้รู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมานะที่งมงายเนี่ย ก็จะยังหลงต่อไป บางที <laughs> เขาเรียกว่าถ้าบอกได้ก็บอก ถ้าบอกไม่ได้ก็เอาไว้เท่านั้นนะให้เขาได้พิจารณาตัวเองแค่นั้นนะอันนี้เรื่องนี้
อ๋อ ครับผม
นะ
แล้วมาต่อในเรื่องข้อดีข้อเสียครับศรัทธามีข้อดีข้อเสียยังไงครับบ้างครับ
มีข้อดีข้อเสียยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
สังเกตดีๆถ้าคนที่มีศรัทธาจริงๆไม่ใช่คำสอนสูงสุดของพุทธศาสนานะ คำสอนสูงสุดของพุทธศาสนาที่เขาสอนเรียกว่าหลักการก็คือสอนให้ทำดี ละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับผม
แต่ศรัทธาเนี่ย ทำให้ เป็นเบื้องต้นนะ ถ้าเราศรัทธาอะไรแล้วเราจะทำตามสิ่งนั้นแบบมุ่งมั่น อันนี้ยกตัวอย่างการศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน เราจะทำตามคำสอนของพระเจ้าอย่างมุ่งมั่นแล้วก็ เราก็จะศึกษาสมมุติว่าเธอศรัทธาในชีวิตนี่เคยศรัทธาใครไหมเอาแบบคนทั่วไปก็ได้
โอ้ยินดีนะพ่อแม่ ปู่ย่าตายายทุกท่านนะผมสนับสนุนนะครับว่าถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยผมว่าให้หลานมามีโอกาส มาศึกษาธรรมะนะครับมาอยู่ในระเบียบวินัยนะ ยิ่งสมัยนี้เด็กเนาะบางทีก็มีเรื่องตื่นเต้นมีไอ้ activity เยอะโดยเฉพาะไอ้พวกมือถือพวกอะไรพวกนี้บางทีก็ถ้ามาอยู่มาบวชเนี่ยผมว่าเขาจะ จะได้ประโยชน์จากเขานะครับห่างไอ้พวกต้องเรียกว่าพวกกิเลสตัณหาอะไรชั่วคราวรู้จักฝึกจิตให้เข้มแข็งนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็ทุกคนออกไป ก็ถือว่าดีขึ้นทุกคนนะผมก็สนับสนุนโครงการนี้แล้วก็ถ้ามีลูกมีหลานก็สนับสนุนนะครับเชิญมาร่วมกัน มาบวชกันมาบวชเณรนะครับ
หลังจากที่น้องๆได้รับบาตรเสร็จแล้ว น้องๆก็จะได้ออกไปทัศนศึกษาครั้งแรก ที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งน้องๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนั้น ลองไปชมกันครับ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะสถานที่แห่งนี้เราจัดตั้งขึ้นมาเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงครองศรีราชสมบัติครบ 50 ปีค่ะ ซึ่งในปีพ.ศ. 2539 นะคะ ทางพิพิธภัณฑ์การเกษตร ได้ทำการจัดสร้างที่นี่ขึ้นมาโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ถ้าหากว่าเราสามารถควบคุม จิตของเราให้รับอารมณ์อะไรที่เรียกว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้นะมะพะทะก็ได้ยุบหนอพองหนอก็ได้รับเข้าไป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 มากเข้ามากเข้าปีติเกิดขึ้นแน่ๆ
ครับ อืมครับ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่ถึงทีเนี่ยแสดงว่าคุณรับยังน้อยอยู่
ครับ
การสะสมของมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดปีติ
ครับ อืม
เกิดความประทับใจอะไรที่มันเกิดความประทับใจมันต้องรับเข้าไปบ่อยๆอย่างเช่นเราอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย
ครับ ครับ
เวลามาเจอคนเยอรมันตอนเช้าๆลงมาจากข้างล่างนะมาถึงที่ reception ก็บอก
ครับ
Danke schön อะไร Danke schön
ครับ
Guten Morgen อะไรนั่นอะไรนะ
โอ้ครับ
Guten Morgen
ครับ
แปลว่าสวัสดีตอน
สวัสดีตอนเช้าครับ
เราฟังแล้วไม่เข้าใจ Guten Morgen อ๋อสวัสดีตอนเช้า
ครับ ครับ
แล้วก็ Danke schön ขอบคุณนะที่มาเขาบอกโอ้เราเข้าใจ
อืมครับ ครับ
ตอนแรกๆยังงงอยู่ มันไม่เข้าไปอ่ะ
ครับ
พอฟัง 2-3 ครั้ง 4 ครั้งโอ้เข้าใจเลย
อืม ครับ
Guten Morgen แล้วเข้าใจแล้วโอ้ยิ้มให้กันได้
ครับครับครับ อืม
นี่คือมันเข้าไปเลยก็เลยเกิดความเบิกบานใจเกิดความสุขใจเขาก็ยิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้เขา
ครับ ครับ
นี่คือเข้าไปข้างใน
อืม
ฉะนั้นเราว่าพุทโธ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 ให้มันอินเข้าไปข้างในให้ได้
ครับ
อารมณ์ที่ว่าพุทโธต้องให้มากๆหรือสัมมาอรหังให้มากๆนะมะพะทะให้มากๆยุบหนอพองหนอให้ว่ามากๆว่ามากเข้ามากเข้ามันจะอินเข้าไปข้างในที
ครับ อืมครับ
พออินเข้ามาข้างในมากเข้ามากเข้าหรือว่าอารมณ์ดีๆเข้าไปมันจะเกิดปีติ
ครับ
ในช่วงนี้แหละมันจะทำให้คนนั่งได้นานยืนได้นานเดินได้นานโอ้ยมันมีอารมณ์อืยู่
อ มครับ
ในปีติใน ที่ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าห้วงแห่งความรัก
ครับ
หรือว่า in love กับใครสักคนหนึ่ง
ครับ
อุ้ยว่าเป็นภาษาดอกไม้นะอุ้ยคุยเป็นภาษาดอกไม้แหม ในช่วง ฮันนีมูนหรือว่าช่วงอะไรก็ว่าไปอันนั้นคืออิน
ครับ ครับ
มันเข้าไปข้างในแล้วแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเลยแหมนั่งคุยกันนานเกินไปฉันไม่อยากนั่งคุยกับคุณเบื่อแล้ว
อืม เบื่อแล้ว ครับเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
รำคาญแล้วนะครับครับ
นี่คือมันไม่อินเข้าไปแต่ไม่อินอารมณ์อื่นไม่ใช่อารมณ์แห่งความรัก
ครับ อืม ครับ
เป็นอารมณ์เบื่ออารมณ์เซ็งก็เลยนั่งคุยกันไม่ได้นาน
อ๋อครับ ครับครับ
ลักษณะนี้
นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อจิตเราเข้าไปเสวยอารมณ์อะไร ก็จะทำให้อาการของจิตมันออกมาเป็นแบบนั้น
ใช่มันเก็บ
แล้ว เก็บ
สวยเข้าไปคือเก็บเอาไว้ข้างใน
ครับ ครับทีนี้ถ้าคนที่เข้าสู่ปิติได้นะครับ พวกนี้ก็จะเข้าสู่ความสงบขั้นเบื้องต้นได้ถูกต้องไหมครับพระอาจารย์ครับ
ถูกต้องถูกต้องเพราะอะไรเพราะมันเข้าไปอ่ะ
ครับ ครับ
เข้าไปทีละเล็กทีละน้อยภาษาบ้านหรือว่าทั่วไปเขาเรียกว่าน้ำตกลงหินทีละหยดทีละหยด
ครับ
มันหยดไม่หยุดอ่ะ
ครับ
หินกร่อนน่ะ
ครับ
น้ำไม่มีอะไรไม่มีแรงอะไรมากมายแค่หยดป๊อกป๊อกป๊อกแต่มันหยดไม่หยุดน่ะพุทโธไม่หยุดลงดูสิ
ครับ
พุทโธเข้าไปอยู่ในจิตคุณพุทโธพุทโธพุทโธย้ำอยู่นั่นหรือว่านามะพาทะนามะพาทะยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
อืม ครับ
สัมมารังสัมมาว่าสักแสนครั้งล้านครั้งดูสิ
ครับจะเป็นยังไงนะครับ
มันจะเป็นยังไงอ่ะแต่คุณว่า
ครับ
2-3 ครั้งคุณก็พอแล้วเอ้ามัน
<chuckles>
จะเข้าไปได้เยอะได้ยังไง
ครับ หลายคนเริ่มแบบโอ๊ย ไปไม่รอดแล้ว เราอาจจะไม่มีบุญทางนี้บ้างบางทีก็บอกว่าเราอาจจะ ไม่ใช่คนที่ถนัดแบบนี้บ้าง บางทีลองยังไม่ถึงจุดใช่ไหมครับ
ใช่
เหมือนที่พระอาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าเรารับประทานอาหาร กินข้าวนะครับภาษาง่ายๆชาวบ้าน คำเดียวมันอิ่มไหมใช่ไหมครับ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มนะครับต้อง สะสมไปเรื่อย
ใช่ทานบ่อยๆทานบ่อยๆทานบ่อยๆพอได้ปีติก็คือความอร่อยเข้าไปเฮ้ยอร่อยครั้งที่2อร่อยครั้งที่3ที่4ที่5จนอิ่ม
ครับ ครับ ครับ
อิ่มนั่นคือความสุขเลยสิเนี่ย
อืมครับครับ
ความสุขพอมีความสุขแล้วคุณจะเดินคุณจะนั่งคุณจะนอนคุณจะอะไรก็มีความสุขตลอดแหละเพราะคุณอิ่มแล้ว
ครับ ครับ
เกิดจาก คุณรับประทานบ่อยๆสมาธิก็เหมือนกันเกิดจากการบริกรรมบ่อยๆ
อืม
พุทโธพุทโธพุทโธนี่คือกำลังอินเข้าไป
ครับ
อินเข้าไปอินเข้าไป
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร